เฮ้ยห่อนหลายห่อนหลายห่อนน้าแล้ว ห่อนน้าแล้วดินปลาลานปลาลานใต้ตมแล้วเอาตกใจยังเนาะ ตกใจยังลูก ถึงนาเราแล้วนะคะ ถึงนาเราแล้ว ใกล้จะถึง คอกเขาแล้วนะคะ ห่อนหลายว่ากันนอนน้ำค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วในที่สุดเราก็เดินมาถึง ตั้งแต่สามโมงกว่าจนถึงห้าโมง <laughs> เข้าคอกตัวเองแล้ว ถึงแล้ว เฮ้ยหยางามหลาย เข้าคอกตัวเองแล้วว่ะสมาชิกเลี้ยดังมารับตอนรับอ่ะ คอกหมาตัวนี้เป็นหยังเบิ่งดู มาถึงแล้ว หญ้างามมาก เอ้ยหอดน้าเจะของแล้วเล่าเลยปะเนี่ยปล่อยอิสระรถนอสนะ เออปล่อยอิสระเลย ปล่อยหากินอิสระเลยสระน้ำมี ที่นอนน้ำนอยตมมี ปล่อยเลยอิสระเลย กินไม่หวานไม่ไหวหรอกหญ้า ยางงามเลยเด้ป่ะหลายคักหญ้า เราจะพาอยู่นา หนึ่งอาทิตย์ คาดว่าหนึ่งอาทิตย์หญ้าก็หมดเขากินเก่งนะคะ หญ้าเนเปียเราก็งามเราก็จะตัดให้ลูกๆหญ้าหวานอิสราเอลก็งาม เราก็จะตัดให้เขากินอิ่มๆกินหญ้าหมดที่นาก่อนแล้วก็จะกลับไปบ้านใหม่เหมือนเดิม ขณะนี้ตอนนี้พามากินที่นา เอ้ยงามคักหญ้า มีแค่สามตัว หญ้า ตรงนี้พื้นที่หกไร่นะคะ จากติดถนนติดอ้อย ยาวสุด สระน้ำฝั่งโน้น เนื้อที่หกไร่ เราเอาไว้ให้เขากินหญ้าไว้ให้เขานอนเล่นนอนน้ำเลยนะคะ ฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้เจ็ดไร่นะ โซนทางนี้เจ็ดไร่ ปลูก ขุดสระด้วยปลูก ปลูกบุกหวานปลูกอีลอก ปลูกกอไผ่ปลูกทุกชนิด ทำเป็นโคกหนองนาปลูกป่า ข้างทางนี้ก็ เขาเรียกว่าต้น พยุง พยุงมาเลหรือพยุงอะไรนี่แหละจำไม่ได้นะคะซื้อต้นพยุงต่างประเทศมาปลูกนะคะ ข้างล่างเขาก็คืออีลอก อีลอกดอกกระเจียว มาถึงนาเราแล้ว กินไม่หวานไม่ไหวหรอกแค่สามตัว หญ้าเยอะมากงามมาก มาถึงแล้ว ดูหญ้าสิ งามแบบ งามสุดยอดนะคะ หญ้าท่วมดังเลยแหละ กินบ่ไหวลูกเอ้ยบานนี่ เขาจะกินหญ้าแล้วเขาจะเดินไปหาน้ำเขารู้ที่ เขารู้จักบ้านเขา จะเดินไปหาน้ำ ร้อนมาก อุ้ยสะออนหญ้าเนาะ สะออนหญ้าคักสะออนหญ้าแน่ หลายคักหลายแน่สำหรับควายสามตัวกับหญ้านี่โอ้โห อิ่มทุกวันอิ่มจนพุงกลางเลยแหละ เราปล่อยเขาอิสระกินแล้วก็นอนขี้โคลนนอนเวนนอนกลางวันอิสระเขาเลย เรามาถึงแล้วจ้า ที่นาของดงทองฟาร์มน้องน้ำว้ากินหญ้า งามๆใหญ่เลยแม่พูนทรัพย์ แม่งามใจ อยู่กันสักอาทิตย์หนึ่งแล้วเราจะพาย้ายกลับนะคะ